Secret Affair of Flight Attendant with Sheikhs Bodyguard in Dubai Ends in Desert Murder Part หนึ่ง เสียงเครื่องบินแล่นทะยานผ่านฟ้าเมืองดูไบในยามค่ำคืน ไฟจากตึกระฟ้าส่องประกายเหมือนเพชรท่ามกลางความมืด อาริยาพนักงานต้อนรับสาวจากกรุงเทพเดินออกจากสนามบินด้วยความเหนื่อยล้า อากาศร้อนอบอ้าวผสมกลิ่นทรายและน้ำมันรถที่ลอยคลุ้ง เธอหายใจเข้าลึกๆรู้สึกถึงความเวิ้งว้างของเมืองใหญ่ที่ไม่เคยหลับ คืนนี้เธอไม่ได้กลับโรงแรมกับเพื่อนร่วมงานเหมือนทุกครั้ง เธอนั่งแท็กซี่ตรงไปยังโรงแรมหรูหราริมชายหาดจูไมรา หัวใจเธอเต้นแรงราวกับกำลังซ่อนบางสิ่งที่ไม่ควรเปิดเผย ที่ล็อบบี้สว่างไสวด้วยโคมไฟคริสตัล นักท่องเที่ยวและนักธุรกิจเดินสวนไปมาอย่างคึกคัก แต่สายตาของอาริยามุ่งตรงไปที่มุมเงียบด้านข้าง ที่นั่นมีชายร่างสูงใหญ่ในชุดสูทสีดำยืนพิงกำแพง ใบหน้าคมเข้มผิวเข้มจากแสงแดดทะเลทราย ในตาแข็งกร้าวแต่แฝงความลึกลับที่ทำให้เธอใจสั่น เขาคือคาลิดบอดี้การ์ดส่วนตัวของชีคผู้มั่งคั่งแห่งดูไบ เขายกคิ้วขึ้นเล็กน้อยเมื่อเห็นเธอเดินเข้ามาใกล้ รอยยิ้มมุมปากของเขาทำให้เธอแทบลืมหายใจ อาริยาหลบสายตาพลางก้าวตามเขาไปยังลิฟต์ด้านหลัง เสียงก้าวเท้าของเขาหนักแน่นแต่เงียบกริบ ภายในลิฟต์มีเพียงเสียงลมหายใจและกลิ่นน้ำหอมผู้ชายที่เข้มข้น เธอรู้ดีว่าทุกก้าวที่เธอทำคือการเสี่ยงอันตราย คาลิดไม่ใช่คนที่ใครควรยุ่งด้วย โดยเฉพาะลูกเรือสายการบินต่างชาติ แต่แรงดึงดูดระหว่างพวกเขาเหมือนแรงไฟที่ยากจะดับ เมื่อประตูลิฟต์เปิดออกที่ชั้นสูงสุด ห้องสวีทหรูหราถูกซ่อนจากสายตาโลกภายนอก ประตูปิดลงเบื้องหลังเสียงเงียบกริบชวนให้หัวใจเต้นแรงยิ่งขึ้น คาลิดเดินเข้ามาใกล้สายตาคมกริบมองตรงลึกเข้ามาในใจเธอ อาริยารู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่กลางพายุร้อนทะเลทราย เขาเอื้อมมือสัมผัสแก้มเธอเบาๆ ผิวของเขาหยาบกร้านเหมือนทรายแต่แฝงด้วยความอุ่นร้อน เธอไม่รู้ว่าทำไมตัวเองถึงยอมปล่อยใจให้กับชายคนนี้ ทั้งที่รู้ว่าเขามีโลกที่เต็มไปด้วยความลับและอันตราย คืนนั้นผ่านไปในเงามืดและเสียงหัวใจที่เต้นแรงเกินควบคุม แต่ภายในใจของอาริยายังคงมีเงาของความหวาดหวั่นคอยตามหลอกหลอน รุ่งเช้าวันถัดมาพระอาทิตย์ส่องสะท้อนผืนทรายสีทอง อาริยายืนมองวิวทะเลจากระเบียงห้องสวีท ลมร้อนพัดกลิ่นน้ำเค็มและฝุ่นละอองเข้ามา เธอคิดถึงหน้าที่การงานและชีวิตที่เคยมั่นคง แต่ทุกอย่างกำลังสั่นคลอนเพราะความสัมพันธ์ต้องห้ามนี้ คาลิดเดินออกมาจากห้องนอนสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวเรียบ เขาเอ่ยเสียงทุ้มต่ำว่าไม่มีใครรู้เรื่องของเราได้ แววตาของเขาจริงจังราวกับคำสั่งมากกว่าคำขอร้อง อาริยาพยักหน้าแต่ในใจกลับเต็มไปด้วยคำถาม เธอกลับไปที่โรงแรมของสายการบินอย่างเงียบเชียบ เพื่อนร่วมงานถามว่าเมื่อคืนไปไหนมา เธอยิ้มบางๆบอกว่าไปเดินเล่นริมชายหาด แต่แววตาของเธอสั่นไหวเหมือนคนที่กำลังซ่อนความลับใหญ่ ในกระจกห้องพักเธอมองเห็นรอยจางบนลำคอ เธอรีบปิดด้วยผ้าพันคอสีเข้มหัวใจเต้นแรงไม่หยุด เธอรู้ว่าตัวเองกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ไม่มีวันหวนกลับ หลายวันต่อมาอาริยาได้พบคาลิดอีกครั้งที่ห้างสรรพสินค้าหรู เขายืนคุ้มกันชีคที่เดินท่ามกลางทีมรักษาความปลอดภัยแน่นหนา เธอแอบสบตาเขาเพียงเสี้ยววินาที แต่เสี้ยวนาทีนั้นเหมือนเวลาหยุดหมุน สายตาคมของเขาสื่อความหมายที่มีเพียงสองคนเข้าใจ หัวใจเธอเต้นแรงราวกับใกล้ถูกเปิดโปง หลังจากนั้นไม่นานเขาส่งข้อความลับนัดพบเธอในย่านเก่าใกล้ตลาดทอง เธอไปถึงตรอกแคบที่เต็มไปด้วยกลิ่นเครื่องเทศและเหงื่อคนงาน เสียงพ่อค้าเรียกลูกค้าดังระงม แต่เธอกลับรู้สึกโดดเดี่ยวอย่างประหลาด คาลิดโผล่มาจากเงามืดดวงตาแข็งกร้าวกว่าครั้งไหน เขาบอกว่าเริ่มมีคนจับตามองพฤติกรรมของเขา และถ้าความลับนี้ถูกเปิดเผยชีวิตของทั้งคู่จะไม่ปลอดภัย อาริยารู้สึกเหมือนเลือดไหลเย็นทั่วร่าง เธอถามว่าเราจะทำอย่างไรต่อไป คาลิดเพียงกุมมือเธอแน่นริมฝีปากกระซิบว่าอย่ากลัว แต่สายตาของเขากลับมีเงามืดที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน คืนนั้นอาริยานอนพลิกตัวไปมาในห้องพัก เสียงเครื่องปรับอากาศดังสม่ำเสมอแต่ไม่ช่วยให้เธอสงบ เธอคิดถึงคำพูดของคาลิดที่ยังคงก้องอยู่ในหู ความลับความกลัวและความรักพันธนาการเธอไว้แน่นหนา เธอเริ่มฝันร้ายเห็นภาพทะเลทรายกว้างใหญ่เต็มไปด้วยเงาดำ เสียงลมหวีดหวิวพัดผ่านราวกับเสียงกรีดร้อง เมื่อเธอตื่นขึ้นมาหัวใจยังเต้นแรงเหมือนเพิ่งวิ่งหนีใครสักคน วันต่อมา เธอได้รับข้อความสั้นๆจากเบอร์ไม่รู้จัก ข้อความมีเพียงคำว่า ระวัง มือเธอสั่นจนแทบถือโทรศัพท์ไม่อยู่ เธอมองไปรอบห้องรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจับตามอง บรรยากาศที่เคยปลอดภัยในดูไบกลับเปลี่ยนเป็นหลุมลึกของความหวาดหวั่น เธอเริ่มสงสัยว่าใครกันที่รู้เรื่องเธอกับคาลิด หรือว่าเรื่องทั้งหมดกำลังจะถูกเปิดโปงอย่างโหดร้าย และในค่ำคืนนั้นเองเธอได้ยินเสียงเคาะประตูห้องอย่างช้าๆ เสียงเคาะดังสามครั้งก่อนที่ทุกอย่างเงียบสนิท เธอยืนนิ่งใจเต้นแรงราวกับมีเงามืดคืบคลานเข้ามาใกล้ทุกวินาที Secret Affair of Flight Attendant with SHEIKHS Bodyguard in Dubai Ends in Desert Murder Part สอง อาริยายืนนิ่งอยู่หลังประตูเสียงหัวใจเต้นดังราวกับกลองรบ เธอกลืนน้ำลายช้าๆขณะพยายามฟังความเคลื่อนไหวนอกห้อง แต่ทางเดินเงียบสนิทมีเพียงเสียงเครื่องปรับอากาศจากเพดาน เธอไม่กล้าเปิดประตูเพราะกลัวสิ่งที่รออยู่อีกฝั่ง กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆจากร่างเธอผสมกับเหงื่อเย็นที่ไหลซึม เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาคาลิดด้วยมือสั่น เสียงสายดังยาวแต่ไม่มีใครรับ ความเงียบยิ่งทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้ง รุ่งเช้าเธอแต่งชุดเครื่องแบบพนักงานต้อนรับตามปกติ แต่สายตาเธอสอดส่องไปรอบโถง โรงแรมเหมือนกำลังตามหาศัตรู เพื่อนร่วมงานทักทายด้วยรอยยิ้มแต่เธอกลับตอบด้วยรอยยิ้มแข็งๆในใจยังคงติดอยู่กับเสียงเคาะประตูปริศนาเมื่อคืน บนโต๊ะอาหารเช้ามีหนังสือพิมพ์ภาษาอาหรับวางอยู่ พาดหัวตัวใหญ่กล่าวถึงการกวาดล้างแก๊งค้าอาวุธเถื่อนในดูไบ เธอไม่เข้าใจรายละเอียดทั้งหมดแต่คำว่าอันตรายชัดเจนเกินพอ เธอเผลอกำช้อนแน่นจนมือสั่นก่อนจะรีบวางลง เมื่อเลิกงานบินรอบเช้าอาริยารีบกลับโรงแรมโดยไม่พูดคุยกับใคร ในลิฟต์กระจกสะท้อนภาพเธอที่ซีดเซียวราวกับคนป่วย เธอเปิดประตูห้องพักกลิ่นอากาศอับชื้นเหมือนมีคนแปลกหน้าอยู่ในนั้น บนโต๊ะมีซองจดหมายสีน้ำตาลวางเด่น เธอค่อยๆฉีกซองออกด้วยมือที่สั่น ข้างในเป็นรูปถ่ายเธอกับคาลิดในห้องสวีทเมื่อสัปดาห์ก่อน เลือดในกายเธอเย็นเฉียบเหมือนถูกแช่แข็ง ไม่มีข้อความไม่มีชื่อผู้ส่งมีเพียงรูปถ่ายที่เธอไม่ควรมี เธอทิ้งตัวลงนั่งบนเตียงมือกุมหน้าผากแน่น ใครถ่ายรูปใครรู้เรื่องนี้และทำไมถึงส่งมาหาเธอ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นทำให้เธอสะดุ้งสุดตัว หน้าจอปรากฏเบอร์ที่ไม่รู้จักอีกครั้ง เธอตัดสินใจกดรับแต่ปลายสายเงียบสนิท เพียงเสียงลมหายใจหนักๆก่อนจะตัดสายไปทันที หัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เธอรู้แล้วว่านี่ไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ต้องห้ามธรรมดา คืนนั้นเธอตัดสินใจนัดพบคาลิดในร้านกาแฟย่านเงียบ ร้านเล็กๆเต็มไปด้วยกลิ่นกาแฟคั่วและเสียงช้อนกระทบแก้ว คาลิดนั่งรออยู่มุมลึกสุดใบหน้าตึงเครียดไม่เหมือนทุกครั้ง เขาหยิบซองจดหมายสีน้ำตาลเหมือนกันจากกระเป๋า ข้างในเป็นรูปถ่ายเขาเดินกับเธอในตลาดทอง เขาบอกว่าไม่ใช่แค่เธอแต่เขาก็ถูกจับตาเช่นกัน น้ำเสียงทุ้มต่ำของเขาเต็มไปด้วยความกดดัน อาริยาสบตาเขาแล้วถามว่าใครกำลังตามล่าเรา คาลิดไม่ตอบทันทีเขามองรอบร้านเหมือนกลัวถูกดักฟัง เขากระซิบว่ามีบางคนในทีมของชีคไม่ไว้ใจเขา และตอนนี้พวกเขาอาจกำลังใช้เธอเป็นเหยื่อล่อ อาริยารู้สึกเหมือนพื้นดินสั่นสะเทือนใต้เท้า เสียงหัวใจดังก้องในหูจนกลบเสียงคนรอบข้าง เธอถามว่าทำไมไม่หนีไปจากที่นี่ แต่คาลิดกลับบอกว่าการหนีไม่ง่ายในเมืองที่ถูกเฝ้ามองทุกซอกทุกมุม หลังจากออกจากร้านกาแฟเธอเดินตามตรอกแคบกลับโรงแรม ไฟถนนส่องแสงสลัวกลิ่นควันบุหรี่จากคนแปลกหน้าลอยมา เสียงฝีเท้าตามหลังทำให้เธอหันกลับทันที แต่เมื่อมองไปกลับไม่พบใครเลย ความว่างเปล่าของตรอกมืดทำให้เธอรู้สึกถูกหลอกหลอน เธอรีบเดินเร็วขึ้นหัวใจเต้นทีราวกับวิ่งหนีตาย เมื่อถึงโรงแรมเธอหันกลับไปอีกครั้ง แต่ตรอกก็ยังว่างเปล่าเหลือเพียงเสียงลมทะเลทรายหวีดหวิว เช้าวันถัดมา เธอได้รับจดหมายอีกฉบับเสียบใต้ประตู ครั้งนี้เป็นเพียงกระดาษขาวมีตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ว่า Stop เธออ่านซ้ำหลายครั้งจนมือสั่น ความหมายชัดเจนว่าให้หยุดความสัมพันธ์กับคาลิด แต่ใครกันที่กล้าข่มขู่เธอถึงขั้นนี้ เธอพยายามโทรหาคาลิดแต่เบอร์เขาถูกปิดกระทันหัน ความเงียบที่ตามมาทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกตัดขาด อาริยาเริ่มสังเกตว่ามีชายแปลกหน้าเดินวนใกล้โรงแรม ชายผิวเข้มในชุดลำลองยืนพิงกำแพงเฝ้ามองเธอทุกครั้ง สายตาของเขาเฉยชาแต่เต็มไปด้วยการคุกคาม เธอรีบเดินเลี่ยงไปทุกครั้งที่เห็น แต่ยิ่งหนีเขาก็เหมือนยิ่งโผล่มาในทุกมุมเมือง ทั้งที่สนามบินทั้งที่ตลาดเก่า และแม้กระทั่งหน้าห้องพัก เธอไม่รู้ว่าเป็นสายของชีคหรือเป็นศัตรูของคาลิด คืนหนึ่งอาริยาได้รับข้อความจากเบอร์ลึกลับอีกครั้ง ครั้งนี้มีเพียงพิกัดสถานที่กลางทะเลทรายนอกเมือง และคำสั้นๆว่า if you want answers come alone เธออ่านซ้ำหลายครั้งจนแทบไม่เชื่อสายตา เธอรู้ว่านี่อาจเป็นกับดักแต่ความจริงกำลังบีบคั้น เธออยากรู้ว่าใครกำลังเล่นเกมอันตรายกับชีวิตเธอ เสียงโทรศัพท์สั่นในมือเหมือนกระซิบว่าเธอต้องเลือก เธอนั่งอยู่ขอบเตียงในห้องพักมองไฟเมืองไกลๆผ่านหน้าต่าง เสียงลมทะเลทรายพัดผ่านราวกับเรียกเธอให้ออกไป ความกลัวและความอยากรู้อยู่ในใจพร้อมกัน เธอหยิบเสื้อคลุมบางๆใส่ทับชุดนอน มือเอื้อมไปหยิบกุญแจห้องและโทรศัพท์ หัวใจเต้นถี่ราวกับใกล้จะระเบิดทุกวินาที เธอเดินออกจากห้องอย่างเงียบที่สุด เพื่อไม่ให้ใครสังเกตเห็น และเมื่อเธอก้าวออกจากโรงแรมเข้าสู่ความมืดของค่ำคืน เสียงเมืองที่คึกคักค่อยๆห่างออกไปเหลือเพียงลมหายใจเธอ อาริยากำลังจะมุ่งหน้าไปสู่สถานที่ที่อาจเปลี่ยนชีวิตตลอดกาล Secret Affair of Flight Attendant with Sheikhs Bodyguard in Dubai Ends in Desert Murder Part สาม อาริยานั่งแท็กซี่เคลื่อนออกจากตัวเมืองสู่ทะเลทรายเงียบงัน แสงไฟระยิบของตึกสูงค่อยๆหายไปในความมืด มีเพียงเสียงลมหวีดหวิวพัดผ่านกระจกและกลิ่นฝุ่นแห้ง คนขับไม่พูดอะไรเพียงมองถนนยาวเหยียดด้วยแววตาเฉยชา เธอกอดโทรศัพท์แน่นเหมือนกอดไว้เป็นสิ่งสุดท้ายของความปลอดภัย พิกัดที่ส่งมาอยู่กลางทะเลทรายห่างจากเมืองหลายกิโลเมตร ทุกวินาทีทำให้เธอสงสัยว่าใครคือคนที่เรียกเธอมา และทำไมต้องเป็นที่เปลี่ยวร้างแบบนี้ เมื่อแท็กซี่หยุดเธอมองเห็นเพียงเงาทะเลทรายกว้างสุดลูกหลูกตา พระจันทร์ครึ่งดวงส่องสว่างลงบนผืนทรายเย็นเยียบ เธอจ่ายค่าโดยสารแล้วก้าวลงพร้อมเสียงรองเท้าจมลงในผืนทราย รถแท็กซี่เคลื่อนออกไปทิ้งเธอไว้กับความว่างเปล่า เธอกลืนน้ำลายพลางมองไปรอบๆอย่างระแวดระวัง ทันใดนั้นไฟหน้ารถคันหนึ่งส่องเข้าตาอย่างแรง เธอยกมือบังแสงก่อนเห็นเงาคนเดินออกจากรถสีดำ หัวใจเธอแทบหยุดเต้นเมื่อเห็นว่าเป็นคาลิด เขาใส่ชุดลำลองสีเข้มใบหน้าเคร่งเครียดจนต่างจากเดิม เธอถามทันทีว่าเป็นเขาที่ส่งข้อความหรือไม่ คาลิดส่ายหัวแล้วบอกว่าเขาก็ถูกเรียกมาเช่นกัน เขาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทั้งคู่ยืนอยู่กลางทะเลทรายที่ลมพัดแรงจนเสื้อผ้าโบกสะบัด อาริยารู้สึกว่าพื้นทรายใต้เท้าสั่นไหวเหมือนบอกลางร้าย เธอถามว่าใครกันที่ตามล่าเรา คาลิดเม้มปากแน่นแล้วบอกว่าอาจเป็นคนของชีคเอง ก่อนที่เธอจะตอบเสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นอีกครั้งจากระยะไกล ไฟหน้ารถหลายคันปรากฏขึ้นพร้อมกันบนสันทราย เสียงเครื่องยนต์ก้องสะท้อนเหมือนฝูงสัตว์ล่าเหยื่อ คาลิดคว้ามือเธอแล้วบอกให้วิ่ง ทั้งคู่พุ่งไปในความมืดฝ่าลมและฝุ่นที่ตีหน้าแรง เสียงรถไล่ล่าใกล้เข้ามาทุกวินาที หัวใจอาริยาเต้นแรงจนหูอื้อเหมือนจะระเบิด เธอสะดุดล้มลงบนพื้นทรายแข็งและเจ็บแปลบ คาลิดรีบดึงเธอลุกขึ้น พร้อมเสียงตะโกนภาษาที่เธอฟังไม่ออก แสงไฟส่องไล่ตามหลังพวกเขาเหมือนดวงตานับสิบคู คาลิดหยุดชั่วขณะแล้วชักปืนออกมาจากเอว อาริยาช็อกทันทีที่เห็นอาวุธในมือเขา เสียงปืนดังสนั่นกลางทะเลทรายก้องสะท้อนยาวนาน เธอกรีดร้องเมื่อเห็นประกายไฟแลบออกจากปากกระบอก รถหนึ่งคันหยุดกระทันหันแล้วไฟหน้าก็ดับลง คาลิดตะโกนให้เธอวิ่งต่อไปโดยไม่หันกลับมา แต่เสียงปืนตอบกลับดังขึ้นจากอีกหลายทิศทาง เม็ดทรายปลิวกระแทกผิวเธอเหมือนเข็มเล็กนับร้อย เธอหอบหายใจแทบไม่ทันเหงื่อผสมฝุ่นเกาะทั่วร่าง ความมืดรอบตัวกลายเป็นกับดักที่ไร้ทางออก คาลิดวิ่งนำหน้าแต่ร่างเขาก็สะดุดล้มลง อาริยารีบวิ่งไปหาพร้อมตะโกนเรียกชื่อเขาเสียงสั่น เขากัดฟันลุกขึ้นแม้เลือดไหลจากแขนที่ถูกยิง เขาบอกว่าเราถูกหักหลังทุกสิ่งถูกจัดการตั้งแต่แรก อาริยามึนงงน้ำตาเอ่อขึ้นแต่ยังต้องฝืนวิ่งต่อ เสียงรถยังคงไล่ล่าและใกล้เข้ามาทุกที คาลิดพาเธอหลบเข้าไปหลังเนินทรายสูง ทั้งสองนั่งกดตัวต่ำหอบหายใจดังแข่งกับเสียงลม ในเงามืดเขาจับมือเธอแน่นแล้วพูดเบาๆ เขาบอกว่ามีคนในทีมชีคต้องการกำจัดเขา และเธอกลายเป็นเป้าหมายเพราะความสัมพันธ์ลับนี้ อาริยาตัวสั่นเมื่อฟังคำพูดเหล่านั้น เธอถามว่ามันจะจบอย่างไร คาลิดเงียบไปก่อนจะตอบว่ามีเพียงทางเดียว เขาบอกว่าต้องหาทางหายตัวไปจากดูไบ แต่การทำเช่นนั้นคือการทรชีพและหมายถึงความตาย อาริยารู้สึกเหมือนโลกกำลังปิดทางทุกด้าน เสียงเครื่องยนต์ดังใกล้เข้ามาจนพื้นทรายสั่นสะเทือน แสงไฟเริ่มส่องเข้ามาเหนือเนินที่พวกเขาซ่อนตัว คาลิดกอดเธอแน่นแล้วกระซิบว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรเขาจะปกป้องเธอ น้ำเสียงเขาสั่นเล็กน้อยแต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น อาริยากัดริมฝีปากจนเลือดซึม เธอไม่เคยรู้สึกใกล้ความตายเท่านี้มาก่อน เสียงปืนอีกชุดดังขึ้นจนหูอื้อ ทรายกระจายเต็มอากาศเหมือนพายุหมุนเล็กๆ เธอเห็นประกายไฟส่องวาบจากยอดเนิน เสียงตะโกนภาษาที่เธอฟังไม่เข้าใจดังปนไปกับเสียงลม คาลิดตัดสินใจคว้ามือเธอแล้ววิ่งออกจากที่ซ่อน ทั้งคู่พุ่งฝ่าแสงไฟและเสียงปืนที่ดังไม่ขาด อาริยากรีดร้องแต่ขาไม่หยุดเคลื่อนไหว เธอวิ่งโดยไม่รู้ว่าปลายทางคือความรอดหรือความตาย เงาคนหลายคนเคลื่อนออกมาจากรอบด้าน เธอเห็นปืนในมือพวกเขาสะท้อนแสงจันทร์วาบวับ คาลิดหันกลับยิงสวนอีกครั้งด้วยความสิ้นหวัง เสียงระเบิดเล็กๆดังขึ้นทำให้พื้นทรายสะเทือนแรง อาริยาล้มกลิ้งไปกับแรงสั่นสะเทือนและกรีดร้องสุดเสียง เธอมองเห็นร่างคาลิดล้มลงใกล้ๆเลือดแดงไหลนอง เสียงหัวเราะต่ำๆดังขึ้นจากเงามืดรอบตัว เธอมองไปเห็นเงาคนยืนเรียงรายเหมือนนักล่าเหยื่อ ในวินาทีนั้นเธอเข้าใจว่าพวกเขาไม่ใช่โจรธรรมดา แต่คือมือสังหารที่ถูกส่งมาอย่างเจาะจง อาริยาตัวแข็งทื่อน้ำตาไหลอาบแก้มด้วยความสิ้นหวัง และเสียงฝีเท้าหนักๆก็ก้าวเข้ามาใกล้เธอทุกที เธอเงยหน้ามองเห็นชายในชุดสูทดำก้าวนำออกมา ใบหน้าเขาถูกแสงจันทร์ส่องให้เห็นเด่นชัด มันคือหนึ่งในทีมใกล้ชิดของชีคที่เธอเคยเห็นมาก่อน ชายคนนั้นมองเธอด้วยสายตาเย็นชาไร้ความเมตตา เขาพูดเสียงต่ำว่าเธอไม่ควรเข้ามาในเกมนี้ อาริยาหนาวสถานเหมือนถูกพันธนาการด้วยโซ่เหล็ก ความจริงที่เธอไม่อยากเชื่อกำลังถูกเปิดเผยตรงหน้า และเธอกำลังตกอยู่ในเงื้อมมือของผู้ที่เธอไม่อาจหนีรอด Secret Affair of Flight Attendant with Sheikhs Bodyguard in Dubai Ends in Desert Murder Part สี่ เสียงฝีเท้าหนักๆก้องสะท้อนกลางทะเลทรายเงียบงัน อาริยามองเห็นชายในชุดสูทดำย่างก้าวเข้ามาใกล้ ใบหน้าเขาเรียบเฉยแต่ดวงตาเย็นเฉียบเหมือนคมมีด เบื้องหลังเขามีเงาคนอีกหลายคนถือปืนพร้อมยิง ลมทะเลทรายพัดแรงจนเส้นผมเธอตีหน้า กลิ่นคาวเลือดจากร่างคาลิดลอยแตะจมูกอย่างชัดเจน เธอกรีดร้องเรียกชื่อเขาแต่เสียงหายไปกับลม ชายคนนั้นอยู่ตรงหน้าแล้วก้มลงสบตาเธอ เขาพูดด้วยน้ำเสียงต่ำและชัดเจนว่าคาลิทยศ เขาบอกว่าบอดี้การ์ดคนนี้ขโมยความลับของชีค และใช้เธอเป็นเครื่องมือปกปิดการเคลื่อนไหว อาริยาสั่นสะท้านเหมือนโลกกำลังถล่มลงตรงหน้า เธอมองร่างคาลิดที่ยังพยายามหายใจอย่างอ่อนแรง ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเสียใจและความสิ้นหวัง เธอไม่รู้ว่าอะไรคือความจริงอีกต่อไป ทุกสิ่งที่เคยเชื่อเหมือนถูกฉีกทิ้งกลางทะเลทราย ชายในชุดสูทสั่งให้คนของเขาลากคาลิดขึ้นมา คาลิดพยายามดิ้นแต่เลือดทำให้เขาแทบไร้เรี่ยวแรง อาริยาพยายามวิ่งไปหาแต่ถูกผลักล้มลงกับพื้นทราย ฝุ่นร้อนเข้าปากเข้าจมูกจนเธอสำลักไอ เธอตะโกนว่าปล่อยเขาไปอย่าฆ่าเขา แต่เสียงหัวเราะเย็นๆของชายชุดดำกลับดังขึ้นแทน เขาบอกว่าความตายของคาลิดคือการชำระหนี้ที่หลบซ่อน และเธอคือพยานที่ไม่ควรมีชีวิตต่อ เสียงปืนดังขึ้นก้องสนั่นกลางความเงียบ อาริยาตะลึงเมื่อเห็นร่างคาลิดทรุดลงอีกครั้ง เลือดแดงซึมเปื้อนทรายกลายเป็นคราบมืด เธอกรีดร้องจนเสียงแตกเหมือนหัวใจถูกฉีกขาด น้ำตาไหลพรากขณะพยายามคลานไปหาคนรัก แต่เธอถูกกระชากแขนอย่างแรงจนล้มคว่ำอีกครั้ง ชายในชุดสูทย่อตัวลงข้างๆ เธอ เขากระซิบว่าเธอควรห่วงชะตาของตัวเองมากกว่า อาริยาตัวสั่นเมื่อเขาหยิบมีดสั้นออกจากเอว แสงจันทร์สะท้อนคมมีดวาบใกล้ใบหน้าเธอ กลิ่นเหล็กคมปนเลือดคาลิดที่ลอยอยู่รอบตัว เขากระซิบว่าเกมนี้เพิ่งเริ่มต้น เธอแทบหยุดหายใจด้วยความหวาดกลัว ทันใดนั้นเสียงเครื่องยนต์ดังมาจากทิศไกล ไฟหน้ารถส่องสว่างเข้ามาพร้อมฝุ่นคลุ้งมหาศาล ชายชุดดำหันไปสบตากับลูกน้องเหมือนรู้ว่าใครมา ขบวนรถหรูสีดำเงาวับแล่นเข้ามาด้วยความเร็ว ประตูรถคันหน้าเปิดออกอย่างเชื่องช้า ทุกสายตาหันไปจ้องด้วยความเคร่งเครียด อาริยาตัวแข็งค้างเมื่อเห็นชายสูงวัยก้าวลงมา เขาสวมชุดขาวสะอาดตัดกับเงามืดทะเลทราย ใบหน้าคมคายดุดันเต็มไปด้วยอำนาจ เธอจำได้ทันทีว่าคือชีคผู้ทรงอิทธิพลแห่งดูไบ บรรยากาศรอบตัวหยุดนิ่งเหมือนเวลาไม่ไหลต่อ ชีคก้าวช้าๆเข้ามาโดยไม่มีใครกล้าขัดขวาง ทุกคนก้มหัวให้เขาราวกับเงาของปีศาจ อาริยาหายใจไม่ออกเมื่อสายตาคมของเขาจับจ้องเธอ เขามองเธอเหมือนสิ่งมีชีวิตที่เล็กและไร้ค่า คาลิดนอนแน่นิ่งกับสายเลือดค่อยๆไหลไม่หยุด ชีคหยุดยืนเหนือร่างนั้นแล้วพูดเสียงเรียบ เขาบอกว่าคาลิดทำลายเกียรติของเขา และผู้หญิงต่างชาติที่หลงเข้ามาคือเหยื่อร่วม อาริยาร้องไห้พลางขอชีวิตเสียงสั่น เธอบอกว่าเธอไม่รู้เรื่องการทรยศใดๆ แต่ชีคเพียงหัวเราะเบาๆในลำคอ เสียงหัวเราะนั้นก้องกังวานเหมือนเสียงทรายไหล เขากล่าวว่าเรื่องทั้งหมดคือการทดสอบความภักดี เขาเผยว่าความสัมพันธ์ของเธอกับคาลิดถูกจับตาตั้งแต่แรก รูปถ่ายและจดหมายทั้งหมดเป็นแผนที่เขาสร้างขึ้น เพื่อดูว่าคาลิดจะเลือกความรักหรือความภักดี อาริยาหนาวสถานเหมือนถูกตรึงไว้กลางพายุ เธอไม่อยากเชื่อว่านี่คือเกมที่ชีคจัดฉาก ความจริงที่เธอค้นหามาตลอดกลายเป็นกับดักโหดเหี้ยม ชีคหันมองเธอด้วยสายตาเจือรอยยิ้มเย็น เขาบอกว่าตอนนี้เธอคือสมบัติของเขา ไม่ใช่คนรักไม่ใช่เหยื่อแต่คือเครื่องมือใหม่ อาริยาน้ำตาไหลไม่หยุดเมื่อเข้าใจว่าตัวเองถูกจับขังในเงามืด เสียงลมทะเลทรายพัดแรงเหมือนคำพิพากษาจากฟากฟ้า ร่างคาลิดแน่นิ่งไม่มีเสียงตอบกลับอีกแล้ว อาริยารู้สึกว่าทุกสิ่งที่เหลือในชีวิตถูกทำลาย ชีคสั่งให้คนของเขาลากเธอขึ้นรถหรู เธอดิ้นสุดแรงแต่แรงเธอสู้ไม่ได้เลย กลิ่นหนังใหม่ในรถผสมกับกลิ่นเลือดยังติดจมูก เธอนั่งตัวสั่นมองออกไปนอกหน้าต่าง ทะเลทรายกว้างใหญ่ดูเหมือนคุกที่ไม่มีทางออก ไฟท้ายรถคันอื่นเรียงรายเหมือนขบวนศพเงียบงัน ขณะที่รถเคลื่อนห่างออกไปเธอเหลือบเห็นเงาร่างหนึ่ง คาลิดยังขยับเล็กน้อยราวกับยังไม่สิ้นลมหายใจ เธอเบิกตากว้างแต่ประตูรถถูกปิดตาย เสียงเครื่องยนต์กลบทุกอย่างจนเหลือเพียงความเงียบ ในใจเธอเต็มไปด้วยคำถามที่ไร้คำตอบ เขายังมีชีวิตหรือเป็นเพียงภาพลวงตาสุดท้าย และเหตุใดชีคจึงเลือกเธอเป็นส่วนหนึ่งของเกมอันตรายนี้ อาริยารู้ว่าเรื่องจริงทั้งหมดเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น